ตอนนี้นะครับ ผมอยู่กับสาวที่ฮอตที่สุดอีกคนหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ฮะนี่มีคนมาสังเกตการณ์นะฮะนี่มีคนมาสังเกตการณ์ครับ ผู้หญิงคนนี้ครับเป็นใครครับ คนนี้เป็นใครเป็นอันนี้
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ แนะนำตัวนิดนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ คนขัดจังหวะแฟรี่นะคะ จากดูบอลแบบแฟร์ค่ะ
มีคำถามจะถามแฟรี่ครับ
ค่ะว่ามา
ช่วงนี้ไปทำอะไรมาทำไมสวยวันสวยคืนเลยฮะ
อุ้ยน่าจะได้ความสวยความหล่อมาจากข้างๆค่ะแบ่งมาให้
เหรอ เอาเหรอ
ออร่าแบ่งออร่ามาให้น้อง
แล้วเดี๋ยวนี้งานพิธีกรนี่มีที่ไหนบ้างอะเนี่ย
ก็มีจันทร์ถึงศุกร์ค่ะที่อมรินทร์รายการ
อ่า
8:45 นาทีนะคะสปอร์ตไลฟ์สไตล์34แล้วก็เสาร์อาทิตย์เจอกันหน้าจอที่กองสนามข่าวเช้าทีสปอร์ตแล้วก็ฝากช่องทางออนไลน์ดูบอลแบบแฟร์แล้วก็
อ่า
YouTube แบบแฟร์ TikTok ก็มีนะคะแต่แค่ไม่ค่อยได้ลง
อืม อ่า
ไม่สู้ไม่ได้สู้โฟตงไม่ได้
โอ้ยไม่มีปัญหาครับอยากให้คนติดตาม
ฝากปั้นหน่อยฝากปั้นน้องหน่อย
ถามอีกคำถามหนึ่ง
ถามว่ามา
มีสเปคหนุ่มๆในใจไหมสเปคหนุ่มๆที่จะเข้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยสเปคหนุ่มๆเหรอคะ
อืม
จริงไม่ติดนะคะขอแค่เป็นคนดีจริงใจกับเราก็
อืม
<laughs> ขอเชียร์แมนยูด้วยแล้วกัน
อ่าอีกคำถามหนึ่งปิดท้าย <laughs> ถามเยอะใช่ไหมเลย
ฮะ ถามเยอะ
อีกคำถามหนึ่ง
ว่า
อินฟลูเอนเซอร์ที่แบบว่าคิดว่า ดูเท่ที่สุดในเมืองไทยอย่างเงี้ยให้เรียกมาสามชื่อนี้มีใครบ้าง
เท่ที่สุด สามชื่อ
เท่ที่สุด
ไม่ต้องคิดเยอะเลยโฟนตุงโฟนตุงโฟนตุง
อ่าฮะ สามชื่อเลย
สามชื่อเลย number one number one
เกมเองเกมเองอะไรเงี้ย
ไม่ได้เสี่ยวไม่เนี่ยพี่โฟนไม่
อ่าอ่าอ่า
ได้
อ่าไม่สามชื่อเอาสามชื่อเอาจริงๆมีใครบ้าง
อะไรจริงเหรอ
พอจะนึกออกไหม
อ่ะคนแรก ต้องเป็นโฟนตุงอยู่แล้ว
อ่าฮะ
คนที่สองเนี่ย ยากเหมือนกันนะยากเหมือนกันนะ
มีไหมมีไหม
ต้องอ่ะใครคนใกล้ตัว On the Voice
อ้นเดอะ ไวท์
On the Voice On the Voice นี่ก็อันดับหนึ่ง
โอเค อ่า
ไออีกคนหนึ่งต้องให้แบงกิ๊กไนท์
อ่าอุ้ย
นี่สามคนนี้ในใจ
ไอ้แบงค์นี่บอกเลยดีใจดีใจจัดแน่นอน อ่า
อ่ะคนใกล้ตัวคนใกล้ตัว
สามคนนะสามคนนี้นะ
สามคนนี้
อ่ะยังไงก็ฝากติดตามน้องสาวคนสวยของผมด้วยนะครับน้องแฟรี่นะฮะ
ให้เลย ค่ะ